สวัสดีครับลาแล้วเด้อครับบัดนี้อิ่มแล้ว อิหยังล่ะ ไปซื้อผงชูรสหัวก็มา โอ้ยอิ่มแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุจอยู่บ้าน สองสามมื้อแล้วเด้ครับเพิ่นว่าข่าวโควิดมาหลาย บ่าวรุจบ่กล้าไปไสเลยครับย้านติดลูกติดเมีย มื้อนี้บ่าวรุจสิมาเฮ็ดซอยจุ๊สู่กินนะครับสูตรแปดริ้วครับ อันนี้เนื้อมาแต่ตลาดบางบ่อนะครับตลาดบางบ่อแปลงยาวนี่นะครับเนื้อใหม่ๆเลยครับ เนื้อใหม่ๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผักคันจองครับ บ่าวรุจปลูกไว้ในบ่อปูนหลังบ้าน กำลังงามครับในบ่อปูน ข้าวเหนียวใหม่ๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเนื้อ งามๆเนื้องามอยู่นะครับเนื้อคือกันล่ะครับอีสานบ้านเรา เนื้อเพิ่นสดครับอยู่ตลาดบางบ่อ เพิ่นฆ่าสดๆเลยครับ ข้าวคั่วใหม่ๆบักพริกใหม่ๆแซ่บครับ อืม กินหมากมะระคือเพิ่นเด้อครับเด้อ ทำแต่หน้าครับ ทำแต่หน้างามๆ คือบ้านเราล่ะครับ เนื้อปลอดสารคือกันครับ พยาธิบ่เป็นตาย้านส่ำโควิดดอกครับกินโลด ถั่ว พยาธิสายพันธุ์หยังก็บ่เป็นตาย้านส่ำโควิดดอกครับ มืดแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อถ่ายในครัวครับ บ่กล้าออกนอกบ้านเลยครับย้านโควิดหลาย กินก้อยซอยจุ๊บ้านเรา ร่างกายขาดก้อยมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เลยขอจัดก้อยแหน่จักหน่อย มื้ออื่นบ่าวรุจก็สิได้ไปเฮ็ดงานเด้ครับมื้ออื่น โควิดก็โควิดตั่วเนาะครับ บ่มีเงินก็อยู่บ่ได้คือกัน ไปเฮ็ดงานรับจ้างตั่วครับ บ่ไปเฮ็ดงานบ่ได้กลับไปอยู่บ้านนอกเราจักเที่ยเดะ อือ หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตั่ว อืม แจ่วก็คือบ้านเราล่ะครับ บ่แต่ข้าวคั่วใหม่ใหม่ บักพริกใหม่ใหม่ ใส่ผงชูรส โอ้ บ่แม่น แป้งนัวนะครับ แป้งนัว หอมหอม ใบมะกรูด แซ่บครับ บ่ต้องอยู่บ้านเราก็ได้กินคือกันลาบก้อย อือ บ่าวรุจจัดหนักเลยมื้อนี้ ร่างกายขาดก้อยหลายมื้อแล้ว ครับ ผักคันจอง อุดรเอิ้นผักคันจองนะครับเด้อ อุบลเอิ้นผักพายใหญ่บ่ฮึ น่าแม่นผักพายใหญ่ล่ะครับอุบล ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ จัดให้เลยครับผักกะเดา ผักกะเดาหวานครับ ผักกะเดาหวาน ผักกะเดาคุยแก้วโลดนี่ ตบตูดด้วยซี้นคือหยัง แซ่บ บ่ว่าอยู่ไสเด้อครับเด้อ โควิดมาแล้วเด้อครับเด้อ รอบสอง เศรษฐกิจสิพังราบคาบก็งวดนี้ล่ะ อืม คือหลายแต่บ่าวรุจสิกินเบิดบ่น้อ อื้อ พี่น้องกินนำกัน กินนำกันครับ บ่มีแนวเฮ็ดก็มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เอาแซ่บๆ เอ้า หวานผู้เดียวเนาะ เขาเลยสิว่าผีบ้าเนาะ อืม บ่บ้าก็สิบ้าล่ะครับ โควิดมารอบนี้ บ่าวรุจสิได้กลับไปเฮ็ดนากับโควิดรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามบ่าวรุจ บ่าวรุจสิอยู่ได้บ่แปดริ้ว ถ้าอยู่ได้อีกสามเดือนก็คือบ่าวรุจ บ่ตาย <laughs> ถ้าถ้าบ่เห็นบ่าวรุจอยู่บ้านแปดริ้วก็คือพุ่นน่ะเด้อครับไปเฮ็ดนาอยู่อุบลเด้อครับเด้อ หมดสิ้นแล้วทุกอย่าง อืม อิหยังสิเกิดก็ช่างมันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเราก็มีข้าวกินคือกันดอก หาได้หลายก็เอาไปบ่ได้ดอก หากินซ้ำตายเบิดทุกคนล่ะไผก็ได้ อืม อืม คันแท้นา อันนี้บ่ต้องปั้นยากเด้อคันแท้นาตัวนี้เด้อ ไปซื้อเอาตลาดโลดครับนี่ คันแท้นาใหม่ๆเต้นดึกๆอยู่สดๆไปซื้อเอาโลดตลาดบางบ่อครับ สดคัก เนื้อดิ้นใหม่ๆเด้อครับ ใหม่ๆดิ้นดึบดับดึบดับอยู่ อื้อหือฮ้อนเด้อครับ บ่าวรุจมักกินอยู่ครับ แต่กินบ่ได้หลายดอกมักอยู่ ขวนแจ่ว มาคือปลากันจอง อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด จ้ำแจ่วครับ อืม วานปลาแซลมอนครับเนี่ย แดงอยู่ครึ่ง อืม กินคือเกาหลีเขาจังว่าแซ่บเด้อครับพี่น้อง ฮูฮาฮูฮา เขาจังว่าเชฟ เชฟมีฝีมือ กินแบบเงียบๆเขาเชฟเขาสิบ่ดีใจเราต้องกินแบบฮูฮาฮูฮา โอ้ บ้านเฮาคือสิหนาวเนาะครับเนาะทางอีสานบ้านเฮา จักสิได้กลับบ้านบ่เด้อพี่น้องเอ้ยโควิดก็มาแล้ว บ่าวรุจยังสิได้เฮ็ดงานอีก สองสาม มื้อ ถ้าเขาล็อกดาวน์ก็คือบ่าวรุจบ่ได้กลับ ถ้าเขาบ่ล็อกดาวน์ก็คือบ่าวรุจกลับ เดี๋ยวสิไปรีวิวร้านขายเนื้อประจำเด้อ ร้านขายเนื้อบ่าวรุจ บ่แม่นร้านบ่าวรุจดอกร้านค้าประจำเป็นเว้าผิดโทษที แม่ใหญ่นั่นโอ้ยเลาจื่อได้บ่าวรุจบ่ไปเลาก็โทรหาครับ ปีใหม่สงกรานต์ จะติดตามว่าเนื้อร้านใด ไฟก็บ่พอเลยครับบุบวับบุบวับอยู่ บ้านบ่าวรุจ ไฟตกครับอยู่ไกลๆหมู่พู้นบ้านบ่าวรุจ ปลายสาย พัดลมร้างพัดลมก็ร้างบ่ทนแต่สิซื้อใหม่ โอ้ยร้อนครับ แซ่บก็แซ่บ โอ๊ยเผ็ดบ่าวรุจก็สิพอเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย คำนี้แล้วบ่าวรุจก็สิอิ่มเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอตัวลาเด้อบัดนี้บ่าวรุจก็มักกินอยู่ดอกแต่กินบ่ได้หลายครับ อืมอิ่มแล้ว กินบ่ได้หลายหรอกครับ อืมเผ็ดครับ พริกขั่วใหม่ๆพร้อมนะเผ็ดเป็นเผ็ด อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแล้วเด้อพี่น้องมาอิ่มบัดนี้ หมู่ก็บ่มากินนำจักคน โอ้แจ่วก็แซ่บคักแจ่วอืม ครับ เผ็ดเผ็ด อ่ะอีกคำหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่เด้อ ว่าสิพ่อกันเท่าใดก็แห้งแซ่บเว้ย เด้อพี่น้องเด้อ อิ่มได้บัดนี้ อิ่มแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวานหมาขี้เหี้ยครับมัน เลี้ยวหาหมู่ แซ่บครับแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อ่ะอีกคำหนึ่งแถมนะครับเด้อพี่น้องแถมแถมแถม แถม คันแท้หน้า บ่มีหมู่กินก็กินผู้เดียวแล้วครับมันอยู่ไกลบ้าน อีกคำหนึ่งว่าสิเซาก็คือแซ่บแซ่บแต่บุล่ะ อืม ว่าสิเซายามใดก็วางมือบ่ได้จักเทื่อ มามาครับ กินต่อเลย ว่าสิเซายังอยากอยู่ อืม มาละ มาละครับ บ่าวดูสิขอตัวอีหลีได้บัดนี้เด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้ว สวัสดีครับลาแล้วเด้อครับบัดนี้อิ่มแล้ว อิหยังล่ะ ไปซื้อผงชูรสหัวกะมา โอ้ยอิ่มแล้ว คอยอิ่มแล้ว โอ้โห โอ้ยแม่บ้านไปซื้อผงชูรสหัวกะมาครับตายแล้วตายแล้วโอ้ย อิ่มแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ ไปอาดลาดเลยบัดนี้พี่น้องโอ้ย